เมื่อคนรักป่า ป่าย่อมคืนความอุดมสมบูรณ์สู่ชุมชนโดยรอบ ป่าจะเป็นเสมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตของชุมชน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินมานมัสการหลวงปู่เทศเทศรังสี ณ วัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย พระองค์ทรงเยี่ยมและทอดพระเนตรความเป็นอยู่ของพสกนิกรในพื้นที่ ได้ทรงมีกระแสพระราชดำรัสว่า บริเวณที่ตั้งอยู่ใกล้ป่าต้นน้ำห้วยทอน สมควรที่จะพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อช่วยเหลือราษฎรให้มีน้ำในการเพาะปลูกพัฒนาอาชีพให้มั่นคงอย่างต่อเนื่อง และพัฒนาหมู่บ้านในรูปหมู่บ้านป่าไม้เพื่อป้องกันไม่ให้ราษฎรเข้าไปบุกรุกตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่ต้นน้ำลำธาร จากพระราชดำริข้างต้น อันเป็นที่มาของโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำทอน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดอุดรธานี ก่อตั้งขึ้นเพื่อดูแล รักษา ป้องกันป่าต้นน้ำลุ่มน้ำทอนมิให้ถูกทำลาย เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของอ่างเก็บน้ำ ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ พร้อมกับสร้างจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้แก่ราษฎร และเยาวชนในพื้นที่โครงการ ตั้งอยู่ในท้องที่บ้านตาดน้ำพุ ตำบลคำด้วง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เนื้อที่รับผิดชอบโดยประมาณ 75,000 ไร่ อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่านายูงและป่าน้ำโสม และพื้นที่อุทยานแห่งชาติ นายูงน้ำโสมเตรียมการ มีหมู่บ้านเป้าหมายจำนวน 6 หมู่บ้าน อยู่ในท้องที่ตำบลคำด้วง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี บันทึกกิจกรรมสำคัญที่ดำเนินการ กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต กิจกรรมครูป่าไม้ เพื่อปลูกฝังเด็กและเยาวชน ให้ตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า เพื่อให้เกิดความหวงแหน ตลอดจนการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรของชาติ ผ่านการเรียนการสอนและทำกิจกรรมทั้งในและนอกห้องเรียนร่วมกัน อันเป็นการประสานความร่วมมือระหว่างโครงการกับโรงเรียนในพื้นที่รับผิดชอบ ให้เกิดความเข้าใจและแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกัน กิจกรรมวิทยากรให้ความรู้การจัดการทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าอย่างยั่งยืน ตามแนวพระราชดำริและศาสตร์พระราชา การพัฒนาฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ การปลูกป่าเชิงนิเวศ กิจกรรมก่อสร้างถังพักน้ำ ดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง และจัดทำระบบประปาภูเขา เพื่อส่งเสริมให้ราษฎรได้มีส่วนร่วมดูแลป่าต้นน้ำโดยรอบแหล่งประปาภูเขา กิจกรรมส่งเสริมและถ่ายทอดการปลูกพืชอาหารและพืชเศรษฐกิจควบคู่กับไม้ป่า เพื่อทดลองและถ่ายทอดองค์ความรู้การปลูกพืชเศรษฐกิจรวมกับพันธุ์ไม้ป่า เพื่อพัฒนาอาชีพ และช่องทางการสร้างรายได้ให้กับหมู่บ้านเป้าหมาย เช่น แปลงสาธิตการปลูกกาแฟอาราบิกา และแปลงสาธิตการปลูกสละสายพันธุ์อินโด โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำทอน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดอุดรธานี ปฏิบัติงานโดยยึดหลักการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและดำเนินงานเพื่อสนองพระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งจะนำไปสู่การขับเคลื่อนภารกิจภายใต้กรอบการดำเนินงาน สืบสาน รักษา และต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในความรับผิดชอบ เพื่อให้คนอยู่ร่วมกันกับป่าอย่างเกื้อกูลและยั่งยืน สืบไป